สวัสดีครับสมาชิกที่ติดตามทุกท่านกับช่องอาจารย์พิมพ์หรือช่อง เอ่อบอกเล่าเก้ามาดูนะครับ วันนี้ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับจะเรียกว่าเป็น วารสารมากกว่านะครับเพราะว่าน่าจะออกเป็นวาระนะครับนั่นก็คือตัวอย่างบทพิธีกร พิธีมงคลสมรสและก็พิธีฌาปนกิจศพนะครับ วันนี้ก็จะ ขออนุญาตนะครับ นำมาเป็นวิทยาทานนำเมื่อนำมาเป็น เกร็ดความรู้นะครับเล่าสู่คุณผู้ฟังกันนะครับ ตามสโลแกนของช่องเลยนะครับก็คือแนวบันเทิงเชิงสาระนะครับ ก็นะครับเป็น บทความหรือตัวอย่างดีๆนะครับจากท่านพันตรีสุธีสุขสากลนะครับอนุศาสนาจารย์ กรมการทหารสื่อสารยศในขณะนั้นนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นพันเอกแล้วล่ะนะครับวันนี้ขออนุญาตนำมา เผยแผ่นะครับเพื่อให้เป็นวิทยาทานและก็เป็นเกร็ดความรู้ในช่องอาจารย์พิมพ์นะครับซึ่งครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์พิมพ์ก็เคย เชิญท่านมาบรรยายให้กับนักศึกษาได้ฟังนักศึกษานักศึกษาที่พัทยาเมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็ได้ติดตามผลงานของท่านทาง YouTube ก็ดีทาง เฟซก็ดีนะครับหรือทางสื่ออื่นๆนะครับโดยเฉพาะ ธรรมะมีทำนองนี้ว่ากันว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วก็ทาง วิทยุนะครับที่ท่านได้เป็น พิธีกรได้เป็นโฆษกได้นำความรู้มาบอกเราเป็นระยะนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าตั้งแต่หน้าแรกนะครับจากหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่านะฮะทำไมต้องมีพิธีกรนะครับเพราะว่างานทุกงานจะดูดีพิธีสวยผู้อำนวยคือเจ้าภาพทราบเหตุผล จะสื่อสารอย่างไรในงานตนต้องพึ่งคนรู้ดีพิธีการ นามเรียกขานคือ เอ็ม ซี นะฮะก็คือ Master of อืม Ceremony นั่นเองนะครับ หรือพิธีกรนะครับผู้ถ่ายผู้ถ่ายถอนความวุ่นวายในทุกด้านนะผู้สร้างเสริมสีสันอันตรการงานทุกงานจึงต้องมีพิธีกรนะครับนี่ก็คือท่านพันตรีสุธีสุขสากลท่านได้ ประพันธ์ไว้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆที่มาพูดคุยกันตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงตัวอย่างบทพิธีกรงานมงคลสมรสนะครับก็คืองานแต่งนะครับว่าคนที่เป็นพิธีกรคนที่ รับหน้าที่ตรงนี้จะต้องลำดับขั้นตอนพิธีการพิธีกรรมอย่างไรนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์นะครับ ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่ผู้มีเกียรตินะครับหรือใครก็แล้วแต่นะครับก็จะจัดลำดับกันดังนี้นะครับก็คือ คนที่เป็นพิธีกรนะครับหนึ่งเลยก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่ในผู้มีเกียรติต้องพร้อมการสถานที่ ประกอบพิธีสงฆ์นะครับอันนี้ก็ขยายความก็คือว่า นะทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับหรือแขกผู้มีเกียรติเนี่ยต้องมาพร้อมกันในส่วนของพิธีสงฆ์นะครับสงฆ์จะมาก่อนหรือจะมาที่หลังผมว่าในนามของเจ้าภาพทั้งสองฝั่งเนี่ยน่าจะพร้อมกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ฟังสมาชิกครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับพิธีกรก็ต้องเชิญ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็น หญิงซ้ายชายขวาในการนั่งนะครับเทคนิคในการนั่งก็คือ หญิงซ้ายชาย ชายขวาก็คือผู้หญิงก็อาจจะ นั่งนั่งให้ ให้เหลื่อมล้ำเข้ามาหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ ไม่บังกล้องนะครับสำหรับ คนที่ถ่ายด้านขวานะครับหญิงซ้าย ชายขวานะครับอ่านะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วก็ เมื่อ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประนมมือกล่าวคำบูชาอธิษฐานนะครับ ข้าพเจ้าขอน้อมสักการะบูชาพระรัตนตรัย ในวันนี้ทั้งสองคนจะซื่อสัตย์ในความดี ด้วยความรักที่ภักดีต่อกันไป จะมั่นคงดำรงธรรมนำชีวิต จะหลีกเว้นหนทางผิดคิดทำใหม่ ด้วยอำนาจวาจาที่ว่าไปขอดลให้เรารักกันนิรันดรนะครับ อันนี้อาจจะเป็น พิธีกรให้ คู่บ่าวสาวว่าตามก็ได้ตามที่ท่านอาจารย์แนะนำนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้าพเจ้าขอน้อมนะขอน้อมสักการะ บูชาพระรัตนตรัย แต่วันนี้ทั้งสองคนจะซื่อสัตย์ในความดี ด้วยความรักที่ภักดีต่อกันไป จะมั่นคงดำรงธรรมนำชีวิต จะหลีกเว้นหนทางผิดคิดทำใหม่ ด้วยอำนาจวาจาที่ว่าไป ขอดลให้เรารักกันนิรันดรนะครับ ท่านลองถอดบทความนี้ออกมาเป็นตัวหนังสือไว้ก็ดีนะครับสำหรับพิธีกรนะฮะ แล้วก็กราบพระพุทธรูปที่โต๊ะหมู่บูชาสามครั้งแล้วก็หันไปทางพระสงฆ์ กราบพระสงฆ์สามครั้งนะครับ หลังจากนั้นพิธีกรก็อาราธนาอา ราธนาศีลห้านะครับ พระสงฆ์ก็ให้ศีลเจ้าบ่าวเจ้าสาวและผู้ร่วมพิธีก็ รับศีลตามธรรมเนียมทั่วไปนะครับ เมื่อรับศีลเสร็จเรียบร้อยพิธีกรอาราธนาพระปริตรนะครับพระสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์นะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวและผู้ร่วมพิธีร่วม ฟังพระสงฆ์ในการเจริญพระพุทธมนต์นะครับ พระสงฆ์ท่านก็ เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับนะครับ สังเกตนิดหนึ่งนะครับเมื่อมาถึงบทอเสวนาจะพาลานังฮะ หรือมงคลสามสิบแปดประการตรงนี้แหละนะครับ พิธีกรก็จะเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาว จุด เทียนน้ำมนต์นะครับโดยเจ้าบ่าวเจ้าสาวถือเทียนชนวนด้วยกันนะครับนึกภาพออกนะครับ จุดเทียนน้ำมนต์แล้วก็ส่งเทียนชนวนให้พิธีกร ยกขันน้ำมนต์ถวาย ประธานสงฆ์นะครับเสร็จแล้วก็กลับมาที่นั่งเช่นเดิมนะครับ คุณผู้ฟังพิธีกรหรือแขกผู้มีเกียรติคงนึกภาพออกนะครับว่าการ จุดธูปเทียน ผ่านไปแล้วนะครับ ด้วยคู่บ่าวสาว การ จุดนะครับ เทียนมงคลที่ขันน้ำพระพุทธมนต์ก็เป็นคู่บ่าวสาวอีกเช่นกันนะครับ พระสงฆ์ก็เจริญพุทธมนต์ ไปเรื่อยๆตามลำดับนะครับพอถึงบทพาหงส์นะฮะ พิธีกรก็เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวตักบาตรร่วมกันนะครับจากนั้นก็เชิญญาติผู้ใหญ่ร่วมตักบาตรนะครับเสร็จแล้วกลับไปที่นั่งที่เดิมแล้วก็ร่วมรับฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จนจบนะฮะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า ต้องให้คู่บ่าวสาวตักบาตรก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เชิญญาติฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ดีหรือก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมตักบาตรนะครับจนจบนะฮะจนเสร็จนะฮะ แล้วก็ร่วมรับฟังการเจริญพุทธมนต์จนจบนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เอ่อ เมื่อพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์จบเรียบร้อยนะครับ พิธีกรก็เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ถวายข้าวพระพุทธนะครับ หรือการ ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลในลำดับก็แล้วแต่บางท้องถิ่นก็อาจจะ จัดช่วงเช้าไปเลยนะครับก็ นิยมกันในช่วงนี้แหละนะครับ เมื่อพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับพิธีกรก็เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์ก็ให้โอวาทแล้วก็อนุโมทนา อันนี้ก็ คล้ายกับธรรมเนียมการทำบุญทั่วไปนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวกรวดน้ำเสร็จแล้วก็รับฟังพระสงฆ์อนุโมทนาไปจนจบนะครับก็คือให้พรนั่นแหละนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวรับการประพรมน้ำพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปนะ อันนี้ก็เป็นการเข้าไปหาพระสงฆ์หรือ การ ให้พระสงฆ์ ประ พรมน้ำพระพุทธมนต์ทุก รูปจนครบเก้ารูปตามลำดับนึกภาพออกนะครับคู่บ่าวสาวก็เลื่อนไปเลยตั้งแต่ประธานสงฆ์สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตามลำดับนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กราบที่โต๊ะหมู่บูชาสามครั้งแล้วก็กราบพระสงฆ์ ก็ถือว่าเสร็จพิธีนะครับอันนี้ก็น่าจะ นึกภาพออกนะครับอ่ะผมสรุปนิดหนึ่งนะครับ เมื่อ คู่บ่าวสาว เจ้าภาพทั้งสองฝั่งแขกผู้มีเกียรติพร้อมกันในที่ เจริญพุทธมนต์ในที่ทำบุญแล้วนะครับพิธีกรก็เชิญคู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับหลังจากนั้นก็ กล่าวคำอธิษฐานตามที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ นะ คู่บ่าวสาวกราบที่ โต๊ะหมู่บูชาสามครั้งแล้วก็หันหน้ามาทางพระสงฆ์นะครับส่วนหน้าก็จะเป็นทางขวาของ ของคู่บ่าวสาวนั่นแหละนะครับแล้วก็กราบพระสงฆ์อีกสามครั้งนะพิธีกรก็อาราธนาศีล ทุกคนรับศีลจนจบแล้วก็ อาราธนาพระปริตรนะครับ พระสงฆ์ท่านก็เจริญพุทธมนต์ตามลำดับนะครับเมื่อถึงบท อเสวนาพิธีกรก็เชิญคู่บ่าวสาว จุดเทียนที่ ขันน้ำมนต์นะครับหรือพระพุทธมนต์ที่พระสงฆ์กำลังเจริญอยู่ในช่วงนั้นตามลำดับนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ยกให้กับ พิธีกรหรือ คู่บ่าวสาวจะยกถวายน้ำพระพุทธมนต์แก่พระสงฆ์ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วกลับมาที่นั่งเช่นเดิมนะครับ พระสงฆ์ท่านก็เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับเมื่อ มาถึงบทพาหงหรือพาหงสหัสเมพิก็ ตักบาตรนะครับก็เชิญคู่บ่าวสาวตักบาตรก่อนนะครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่แล้วก็แขกผู้มีเกียรติตามลำดับเมื่อตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กลับมาที่นั่งเช่นเดิมนะครับ หลังจากนั้นคู่บ่าวสาวก็เชิญ นะฮะถวายข้าวพระพุทธ นะครับหรือว่าตามพิธีกร ตามลำดับนะครับ พิธีกรก็เชิญคู่บ่าวสาวถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ นะหลังจากที่พระสงฆ์ท่านได้ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยจะเป็นเช้าหรือเพลก็แล้วแต่นะครับพระสงฆ์ก็ให้โอวาทแล้วก็อนุโมทนานะครับแล้วก็กราบพระสามครั้ง นะครับหลังจากที่ พระทั้งเก้ารูป ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้จนครบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมดนะครับนั่นก็คือในช่วงเช้าเรียกว่าพิธีสงฆ์นะครับก็เล่าสู่คุณผู้ฟังกันนะครับ ในคลิปถัดไปผมจะมานะครับนำเสนอนะครับ ในหนังสือหรือ บทความตัวอย่างบทพิธีกรพิธีมงคลสมรสของท่านอาจารย์พันตรีสุธีสุขสากลนะครับใน ยศขณะนั้นนะครับตอนนี้น่าจะเป็นพันเอกแล้วล่ะนะครับก็อนุโมทนาและก็ชื่นชมอาจารย์ที่นำ ความรู้เหล่านี้มาเผยแผ่นะครับเอกสารนี้ผมก็ได้ฟรีจากท่านท่านก็ส่งมานะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเล่าสู่คุณผู้ฟังฟังกันนะครับ คลิปถัดไปพิธีแห่ขันหมาก ตามธรรมเนียมตามบทพิธีการที่ท่านอาจารย์ได้ว่าไว้นะครับวันนี้กับช่องอาจารย์พิมพ์ เอ เจ พิม Channel ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังกันนะครับคิดว่าน่าจะได้แนวทางและก็เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดกับทุกๆท่านนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สุดยอด